สบายดีเมื่ทุกคนก็เมื่อนี้ก็เป็นอีกเมื่อหนึ่งที่ว่าสังวันได้หับเครื่องทอรหัสมาแปลงเป็นยี่ห้อ TCL อาการของมันละแม่เปิดแล้วก็มีไฟไฟเข้าอยู่ดอก LED ด้านลุมเป็นดอกไฟบอกสถานะห้องมาแสงสีฟ้าอ่อนๆแล้วก็ดับไปหน้าจอบุฮง ทงจะเปิดเท่าไหรเท่ากัเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่ามีแสงไฟหงแมบบัน,นึ่งแล้วก็มิดไปเลยหน้าจอ,อยังมืดคือเก่าอันนี้ก็แมนรุ่นมันสองหนึงนึ่งหกเอ็นเอเป็นเียดนิ้วอันนี้ก็แมนพอร์ตต่อด้านหลังมีทั้งอินพุตแล้วก็เอาพุตแล้วก็มีอินพุตด้านข้างเนี่ย ก็มีปุ่มกดคำสั่งอยู่ทางเทิงจอมีหกปุ่มแล้วก็แข่งมาเบิงแข่มาเบิงแล้วก็เป่าฝุ่นเหตุความสะอาด ก็อตอนที่เป่าฝุ่นก็สังเกตเห็นว่ามีซีคอนเดนเซอร์บวมอันหนึง่งเบงแล้วคือซิมันซีฟิลเตอร์ไฟร้อยเพราะว่าคอนเนมเบิงงคาของมันก็มีอยู่160ร้อยหกสิบโวลต์สีสิบเจ็ดไมโครฟาลตดก็สิวัดไฟเบรงว่าแผ่นวงจรไม่เห็ุเวียกบ่อ พราไฟร้อยไม่เหตุเวียกบ่โดยการวัดไฟไฟเป็นไฟเอซียู่ที่กวนหลอดอยู่ที่แผงโซกเกตกาถ้าจะนับจากเบื้องข้อมือก็น่าจะแม่นคาสามคาซีที่ว่ามันเขียนหมายเลข9กับหมายเลข10 วัดไฟ ac ที่ว่าเป็นไฟจุดไหลอดปกติมันก็จะมีอยู่ประมาณ4 5, ี่หาหกวลถ้าหากว่าไฟแบงคเ์เรียบปกติตอนนี้ก็กำลังวัดเบึงแล้วก็แย่งกล้องมามาให้ทันอุ้สมเบึงมันก็ได้อยู่2องวต์ อันนี้เป็นไฟฮีตเตอร์ไฟฮีตเตอร์ไฟจุดใส่หลอดปกติมันต้องได้อยู่4.6โ 6, วลต์แต่ว่าน,นี่มันผิดปกติเพราะว่าไฟฮีตเตอร์มันออกหน่อย,ยก็จะยับมาสใส่200โวลต์เพื่อจะวัดวัดไฟไปเลี้ยงขยางไง RGB เป็นไฟแด่งขย,ขยายภักสี่ RGB อยู่ในวงจรมันเขียนว่า200โวลต์แต่ว่าในมิเตอร์มันขึ้นแต่100โวลต์ที่ว่าผิดปกติปกติมันต้องได้ประมาณ180หรือว่า200 กาทอดปลกออกมาแล้วก็สิปี้นแผ่นมันออกมาเบ่งมันปี้นแผ่นมันขึ้นมาเบ่งก็ทอดสายลำโพงกันอันนี้เป็นสายลำโพงแล้วก็สายดิกซิง อันนี้แกแมนใส่ใส่ตาฮับริโมทแล้วก็ใส่คีย์กดก็ยับกล้องมาเพื่อจะมาซูมเบิงซีคอนเดนเซอร์ที่ว่าเป็นซี fil ter, ฟินเตอร์ไฟไฟลอยคือว่ามันหนาจะเกิดจากซีคอนเดนเซอร์ตัวนี้เส่อมเฮ็ดให้ไฟลอยออกบแาง แล้วก็ไฟแบค็คเฮดเบียกบ่เต็มทีไฟออกฮีเตอร์ก็เลยหน่อยอากาศเสง่ยงไงเพ่นขึกันมาแล้วก็เปลี่ยนคอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็เป็นคอนเดนเซอร์ฟิลเตอร์ไฟไฟร่อยไปเลี้ยงพักหอพักหอเอาไปเลี้ยงไฟแบค็ค ตำแหน่งของมันเป็น4 8 2 7ก่อไปขอนจอดมาจี้แล้วก็ซีดิงลองอเลยแต่ซึ่งว่าตะกวัวมันจะแข่งเอาตะกวัตกวตะกัวใหม่มามาล่อมันก่อน เพื่อให้มันอ่อนลงให้มันกระจายความห้อนดีดจะนั้นก็นเสียมือดึงออกมาเลยจี้ไปขั้นจออส่แล้วก็มือดึงออกมาก็ดึงมาเรียบร้อยเป็น4ีรร่เจดมโคฟลาร้อยหกโวลต์สังเกตว่าก้นของมันจะปุดๆนหนึ่งบวม แบบนี้เสียมคานแน่นอนละบทหาวัดก็ได้ค่อยกระหาตัวใหม่มาเกี่ยมไ้แล้วเป็นร้อยหกสิบวนร้อยมมคอฟฟลาดส่วนว่าสี่สิบเจ็ดอคอฟฟลาดมาหาบดได้ก็เลยว่าเอาร้อยเมอคใไซก็ได้บันกีนี่ามือดิงเลยมันบมีหูสำหรับหยัด คอนเนเซอร์ขามันตันก็เลยว่าดูดออกกันแล้วก็หยัดคอนเนเซอร์ใส่เข้าไปใส่ตามขัวมันเบื้องมาร์คที่เป็นขาวๆก็ใส่เบื้องขาวที่ว่าติดอยู่ในแผน่นใส่พิษขวัวนี่สีแตก จากนั้นก็จเจ้าตะก,กวัวาใส่กข้ไปเอาตะก,กวัวมาแปะใส่ก่อนเพราะให้มันอยู่แล้วก็เอาตะก,กวัวมาเติมใส่ ลังจากไซซีคอนเนเซอร์ตัวนี้แล้วล่ะคอยกัดสิไปวัดไฟเบิ่งอีกใหม่ตอนนี้ก็ใส่คอนเนเซอร์ไปเี่มห้อยแล้วก็มาวัดไฟเบิ่งใหมย่ยุขาฮิตเตอร์ในในวงจอมันเขียนหมายเลขก,ก็ก็หมายเลขสิบ วันนี้ได้4โวลต์ไฟฮีตเตอร์เพิ่มขึ้นมาเคองหนึ่งแต่แก้วได้2โวลต์ถือว่าไฟแบคเฮดเวียกเต็มทีละวันนี้4วัดเบ่งไฟไฟเทมันเขียนว่า200โวลต์เป็นไฟขยายเป็นไฟเลี้ยงขยายวิดีโอแอมเรือมาภาค4 จากที่ว่าได้ร้อยวนเป็นเนี่ยมงมันจะกลายสองร้อยสัเบิ้งใจมิเตอร์มันประมาณสองร้อ,ส,อ,อสิโวลต์ก็สิม,มาเมบิร์ัดเบิ้งไฟ้อยว่าได้เท่าไห่ไฟร้อยก็ได้อยู่ร้อยสิบโวลต์คือกัน ก็ไปเบิ่หนน้เจอว่ามันเป็น,น,ปนยังไงมันหงบ่ก็นหน้าจอหงเป็นสีฟ้ายักข้างจอเขียนไว้วิดีโอสอง แล้วค่อยต่อภาพสัญญาณวิดีโอเข้าไปต่อกล้องจานเข้าไปก็ไม่ภาพขก้นมาแต่ว่าสังเกตบางข้างจอรู้สึกว่าภาพจะเงียงเห็นบอกข้างนี้เงียงเป็นดำดำอีกข้างหนึ่งเต็มจอด้านลุ่มไกลๆเงี้ยงเป็นดำดำมี มีห้อยดำๆสูงขึ้นมาทางด้านนี้เต็มจอภาพมันจะเงียงหน่อยหนึ่งก็เกิดเกิดจากยกยกเงียงก็ยกตัวน,นี้หละเงียงค่อยกาจะไม่นอดยกออกมาแล้วก็จะใส่มือหมุนหมุนไป พวนเข็ม,มงงเลยหนึ่งก็ใส่ได้แล้วมันจะแข็ง